เฮ้ยไม่เอาแล้วได้ไหมพวกรถคันเล็กๆเคคาอะไรเงี้ยหมาเยอะนะน่ะ
อยากจะได้รถใหญ่ๆมั้งใช่ไหมครับคุณตั๊ก
โอ้อยากได้มีอะไรใหญ่ๆไหมคะ
แน่นอนไม่มีปัญหาครับอยากได้อะไรบอกเติ้ลเดี๋ยวเติ้ลจัดให้
อืม เคงั้นจัดมาเลยค่ะขอใหญ่ๆนิดนึง
ได้เลยแหละครับงั้นมาใหญ่กันกับคันแรกคือคันนี้ครับ
โอเค
ประเดิมเลยนะครับกับ Mitsubishi Concept AR ที่มาเปิดตัวเป็นครั้งแรกในโลกที่งานนี้เช่นกัน
ค่ะ
บอกเอาไว้ก่อนนะครับว่า Mitsubishi ปีนี้เนี่ยนำรถแนวคิดมาเปิดตัวทั้งหมด3คันครับ
อืม
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Concept AR นั่นเองเป็นรถอเนกประสงค์ขนาดเล็กที่มีกลิ่นอายและคุณสมบัติของรถกิจกรรมกลางแจ้งไว้ด้วย
ค่ะ
ขนาดตัวถังเขายาว4เมตร35กว้างเมตร80แล้วก็สูงเมตร70ออกแบบมาให้นั่งได้รวม6คนครับเป็นลักษณะ2บวก2บวก2
เอาใหญ่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนาะโอเค
ติดตั้งระบบขับล้อหน้าแบบ Mild Hybrid นะครับโดยใช้เครื่องเทอร์โบเบนซินฉีดเชื้อเพลิงโดยตรง3สูบเรียง
ค่ะ อืม
ขนาด 1,100 ซีซี ทำงานร่วมกับ generator 10 กิโลวัตต์ 14 แรงม้าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 0.25 กิโลวัตต์ชั่วโมงและระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ได้กำลังสูงสุด 136 แรงม้า แล้วก็มีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่น่าทึ่งมากครับสำหรับรถระดับนี้
ค่ะ อืม
คือ 24 กิโลเมตรต่อลิตรกันเลยทีเดียว
โห เยี่ยมทั้งใหญ่และประหยัด
แน่นอนเลยนะครับ
อืมสุดยอด
ส่วนคันต่อมาของ Mitsubishi เนี่ยก็คือ Mitsubishi Concept XR PHEV รถแนวคิดแบบกิจกรรมกลางแจ้งขนาดเล็กที่มาเปิดตัวเป็นครั้งแรกในโลกที่งานนี้เช่นกันครับ
ชื่อยาวนะ
XR PHEV
<laughs>
โดยทางค่ายนะครับบอกว่าเจ้า XR PHEV เนี่ยถูกออกแบบและพัฒนามาให้เหมาะสมกับการใช้งานในเมืองมากกว่าการขับลุย
อืม
ด้วยขนาดตัวถัง4เมตร37กว้างเมตร87และก็สูงเมตร57นะครับนั่งได้รวม4คนติดตั้งระบบขับล้อหน้าแบบไฮบริดชนิดที่ต้องเสียบปลั๊กเพื่อชาร์จไฟ
ค่ะ
เครื่องยนต์เบนซินฉีดเชื้อเพลิงโดยตรง3สูบเรียงขนาด 1,100 ซีซี ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด120กิโลวัตต์163แรงม้า และแบตเตอรี่ขนาด14กิโลวัตต์ชั่วโมง อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับนับว่าเยี่ยมมากสำหรับรถขนาดนี้ก็คือมากกว่า28กิโลเมตรต่อลิตร
โหประหยัดกว่าคันเมื่อกี้อีกอะ
เจ๋งกว่านะครับแล้วก็เมื่อวิ่งด้วยพลังไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวเนี่ยก็จะวิ่งได้ไกลถึง85กิโลเมตรเลยคุณตั๊ก
สุดยอด ส่วนคันสุดท้ายนะคะของ Mitsubishi ค่ะ เป็นอีกหนึ่งคันนะที่มาเปิดตัวเป็นครั้งแรกในโลกเช่นกัน นั่นคือ Mitsubishi Concept GC PHEV ค่ะ รถแนวคิดกิจกรรมกลางแจ้งขนาดใหญ่ใหญ่คราวนี้มาใหญ่เลย หลายคนให้ความเห็นว่ารายละเอียดในบางจุดของ GC PHEV เนี่ย จะถูกนำไปใช้ใน Mitsubishi Pajero รุ่นใหม่ ซึ่งอีกไม่นานเนี่ยก็จะออกตลาดแล้ว ขนาดตัวถังนี่ยาวเกือบ 5 เมตรค่ะ กว้างแล้วก็สูงเกือบ 2 เมตร สำหรับจุดเด่นหรือว่าจุดกระชากสายตานะบอกได้เลยว่ามีเยอะค่ะ แต่ที่เห็นว่าสะดุดที่สุดคงต้องยกให้ประตูข้างที่เปิดแยกจากกันโดยไม่มีเสากลางนั่นเอง ส่วนระบบขับเป็นแบบไฮบริดชนิดที่ต้องเสียบปลั๊กเพื่อชาร์จไฟค่ะ พร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินติด supercharge มาให้นะ V6 สูบ ขนาด 3,000 ซีซี 340 แรงม้าค่ะ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 70 กิโลวัตต์ แบตเตอรี่ขนาด 12 กิโลวัตต์ชั่วโมง และเกียร์อัตโนมัติแบบ 8 จังหวะ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงค่ะอยู่ที่ 15 กิโลเมตรต่อลิตร และเมื่อวิ่งด้วยไฟฟ้าอย่างเดียวก็จะวิ่งได้ไกลประมาณ 40 กิโลค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าในช่วงเปิดอกค่ะจะพาคุณผู้ชมไปพบกับบทสัมภาษณ์ของผู้บริหารนะบริษัทรถยนต์สัญชาติจีนน้องใหม่ที่มีชื่อแบรนด์ว่า
ครับผม
Jin Bei นั่นเอง หลายคนอาจจะแบบไม่ค่อยคุ้นหูนะแต่สำหรับคนที่เคยไปเดินงาน
ใช่ครับ
Motor Expo เมื่อสิ้นปีที่แล้วนะคะ เมื่อปลายปีอาจจะคุ้นๆและเคยได้เห็นกันบ้างสำหรับแบรนด์ Jin Bei แต่ว่าถ้าอยากจะรู้จักเขาให้มากขึ้นค่ะ ดูได้ในช่วงเปิดอกรับรองว่ารู้จักเขามากขึ้นแน่นอนค่ะ ช่วงเปิดอก สนับสนุนโดย
นิสสันอเมร่าความสุขที่กว้างขึ้น
ดรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาถึงโชว์รูมของ Jin Bei เลยนะคะ จินเป่ยนี่ถือว่าเป็นน้องใหม่ไหมคะสำหรับตลาดรถบ้านเรา
ครับ เออใช่ฮะคือ Jin Bei เนี่ยก็ เข้ามาบ้านเราเนี่ยก็เป็น ครั้งแรก
เข้ามาในงาน Motor Expo ของเรา
ใช่มอเตอร์เอ็กโป
ถามถึงผลตอบรับที่ไปออกงานที่ Motor Expo หน่อยค่ะ เป็นไงบ้างเมื่อปีที่ผ่านมา
ก็งานที่ไป motor expo ก็ได้ผลตอบรับดีมาก
ค่ะ
นะฮะเพราะว่ามีลูกค้าให้ความสนใจ เพราะว่ารถเราเนี่ยมันมีจุดเด่นหลายด้านด้วยกัน
ค่ะ
นะฮะลูกค้าก็เลยเข้ามาเยี่ยมชมกันค่อนข้างเยอะ
เห็นบอกว่าได้ dealer จากที่งานนี้ไปเพียบเลย
ตอนนี้ก็มีประมาณ30กว่ารายแล้ว
อืม
นะฮะซึ่งคิดว่างานนี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามาก
ค่ะ
นะฮะ
<laughs> ค่ะ
คุ้มค่ามาก
ถ้างั้นถามถึง Jin Bei หน่อยดีกว่า ให้คุณผู้ชมได้รู้จักว่าคุณผู้ชมรู้อยู่แล้วแหละว่าเป็นรถจีนแต่ว่ามีประวัติความเป็นมายังไงบ้างคะสำหรับตัว
ครับ
Jin Bei
คือ Jin Bei เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ใหม่ในบ้านเรา
ค่ะ
แต่ว่าที่ประเทศจีนเนี่ยเปิดมาประมาณเกือบ30ปีแล้ว
อืม
นะฮะ
โดยใช้แบรนด์ชื่อนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ Jin Bei เนี่ยฮะ
ค่ะ
แต่ตอนหลังเนี่ยบริษัท Jin Bei เองเนี่ยก็ไปร่วมทุนกับ บริษัทบิลเลียน นะฮะที่อยู่ทาง
ค่ะ
เมืองเซินหยาง
ค่ะ
ทางภาคเหนือของประเทศจีน
อืม
นะฮะก็เลยทำให้บริษัทเนี่ยเติบโตมากขึ้นอีก
อืม
นะฮะเป็นที่นิยมและเป็นที่รู้จักในประเทศจีนค่อนข้างมาก
ค่ะ
นะครับ
ถามด็อกเตอร์หน่อยว่าทำไมถึงเลือกแบรนด์ Jin Bei นี้มาทำตลาดในบ้านเราอะคะ
คือ เราจะเอารถมาทำตลาดในเมืองไทยเนี่ยก็ต้องคิดก่อน นะฮะว่าตลาดเมืองไทยเนี่ย ถือว่าเป็นตลาดรถที่ใหญ่ประเทศหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะรถที่จะเข้ามาเนี่ยต้องสามารถแข่งขันได้
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพเนี่ยต้องมาอันดับแรก
ค่ะ
นะฮะไอ้เรื่องราคาเนี่ยก็ถือว่าโอเคละถ้าเป็นรถจีนเนี่ย ก็ราคาก็จะถูกกว่ารถทั่วไปอยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าคุณภาพเนี่ยต้องสำคัญที่สุด
อืม
นะครับ
ก็ถือว่าราคาไม่แพงมากแต่คุณภาพเนี่ยระดับเดียวกันกับรถยนต์ทั่วๆไปที่เขาจำหน่ายอยู่ในประเทศไทย
ใช่ใช่ครับ
อืม
คือรถที่เรามาขายเนี่ยเราก็เลือกนะฮะ ว่าจะเอารุ่นไหนเข้ามาขาย
ค่ะ
โดยกลุ่มของบิลเลียนเนี่ยนะฮะที่เข้ามาเนี่ยจริงๆแล้วเขามีรถเนี่ยหลายรุ่นด้วยกัน แต่เราก็เลือกรุ่นที่สามารถที่จะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยได้
ค่ะ
นะฮะเราก็เลยมองว่าน่าจะเป็นกลุ่ม ที่มีความแตกต่าง
อืม
นะฮะเป็น niche market
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลยมองว่า รุ่นแรกก็คือ Mini SUV นะฮะซึ่ง Mini SUV เนี่ยในบ้านเราเนี่ย ยัง
ถือว่ามีน้อยมาก
ถือว่ามีน้อยมากใช่ฮะ
ดรค่ะเดี๋ยวเราถามถึงจุดเด่นของรถทั้ง3รุ่นหน่อยค่ะว่าแต่ละรุ่นมีจุดเด่นความพิเศษยังไงบ้าง
คือรุ่นแรกนะฮะ Mini SUV เนี่ย จะจุดเด่นของมันคือใช้เครื่องยนต์ 1.5 ลิตร
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มี ห้องโดยสารเนี่ยที่กว้างขวางนั่งสบาย
ค่ะ
นะฮะจะไม่แคบเหมือนกับรถรุ่นอื่นๆนะฮะซึ่งตรงเนี้ยถ้า คนที่ต้องการความสะดวกสบายเนี่ย จะซื้อรถรุ่นนี้ไปใช้เนี่ย
สบายเลย
รับรองคุ้มค่าจริงๆ
นั่งได้ประมาณกี่ที่นั่งอะคะ
5ที่นั่งครับ
อ๋อนั่งได้ห้าเลยนะคะ
5ที่นั่งฮะแล้วรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันนะฮะ แล้วก็มีความปลอดภัยสูง
ค่ะ
ออปชั่นเนี่ยครบเลย
อืม
นะฮะราคาที่ขายเนี่ยก็ไม่สูงเริ่มต้นที่ 500,000 ปลายๆเท่านั้นเอง
ค่ะ บอกเห็นบอกว่ารุ่นท็อปมี
ครับ
navigator ให้ด้วย
ใช่ฮะมี Navigator
รุ่นท็อปประมาณเท่าไหร่คะ
รุ่นท็อปก็ประมาณ 600,000
อืม600,000นั่นเอง
ครับใช่ครับ
อืมค่ะแล้ว
ก็เพิ่มอีกไม่มาก
อืมค่ะได้อุปกรณ์ครบเลย
นะครับ ครบเลยนะฮะอันนี้เป็นการเปิดตัวครั้งแรกเราเลยมีราคาพิเศษให้กับลูกค้านะครับ
อืม ค่ะ อีกต่อมาเป็นตัวนี้
รุ่นนี้จะเป็นรุ่น
เป็นพิกอัพ
Grand Tiger เนี่ยรุ่นนี้จะมีจุดเด่นตรงที่ว่าใช้เครื่องยนต์
ค่ะ
2.2 ลิตรเบนซิน
ค่ะ
นะฮะใช้ 2 ระบบคู่กับ CNG หรือ LPG
อืม
นะฮะแล้วก็เป็นรุ่นที่ประหยัดมากติดตั้งCNG ถึง 3 ถัง
สามทางเลยนะคะ
3 ถังใช่ครับ
ค่ะอันนี้คือติดมาให้จากทางโชว์รูมเลย
นะฮะ ใช่ครับอันนี้เราร่วมกับทาง Energy Reform
ค่ะ
นะฮะในการติดตั้งแก๊ส แล้วก็ภายในห้องโดยสารเนี่ยจะเป็นเบาะแยก2ที่นั่ง
ค่ะ
นะฮะซึ่งสะดวกสบายในการโดยสาร
อืมตัวนี้คือยังไม่มี
นะครับ
cab นะคะ
เราจุดเด่นของเราคือรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่กระบะธรรมดาแต่เรามีรุ่นกระบะเรียบ
อืม
นะฮะ3ด้าน
ค่ะ
นะฮะกระบะเรียบ3ด้านของเราเนี่ยค่อนข้างจะกว้าง
อ๋อคือประตูเปิดออกได้สามด้านเลย
ใช่ฮะกระบะท้ายเปิดได้3 ด้านเลยนะครับตรงนี้
ค่ะ อันนี้ก็คือบรรทุกของได้เยอะเหมือนกัน
บรรทุกของได้เยอะใช่ครับ
ค่ะมาถึงตัวรถทรัคบ้าง
ครับสำหรับรุ่นอีกรุ่นหนึ่ง
ไม่ใช่ทรัค
Jin Bei อันนี้จะเป็นรุ่น M1 กับ M3
ค่ะ
นะฮะอย่างรุ่น M1 เนี่ยกระบะยาว
อืมอันนี้ถือว่ายาวที่สุดในตลาดเลยนะ
2.75 นะฮะ M ยาวที่สุดฮะแต่ยังมียาวกว่านั้นอีกฮะยังมีรุ่นยาวถึง 3.25 นะฮะในรุ่นของ M3 เครื่องยนต์ก็เป็น 1.3 ลิตร
ค่ะ
นะฮะ95 แรงม้า
อืม
นะฮะอันนี้รับรองว่าถูกใจ สำหรับคนที่ต้องการบรรทุก นะฮะ
เพราะว่ายาวมาก
ยาวมากและจุดเด่นจริงๆก็จะมีในรุ่นของ ระบบจะใช้เพลาลอย
ค่ะ
นะฮะแหนบหน้าแหนบหลัง
อืม
ถือได้ว่าเกิดมาเพื่อบรรทุกโดยตรงเลยนะฮะ
ค่ะเห็นบอกว่า จัดที่นั่งของคนขับเนี่ยให้อยู่ลึกเข้ามา
ใช่ฮะจะเราการวางของรถเนี่ยคือรถทั่วไปเนี่ย จะจัดที่นั่งคนขับเนี่ยอยู่ด้านหน้าคาน
อืมค่ะ
แต่รุ่น M1 กับ M3 เนี่ยจัดที่นั่งคนขับเนี่ยอยู่หลังคาน
อืม
หน้าหมายถึงว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุมีการชนขึ้นมาเนี่ยจะสามารถ save ชีวิตของผู้โดยสารในรถได้
ก็คือจะชนคานก่อนนะไม่มาโดนคนขับอืม
ใช่ฮะจะมีคานและมีแคสซีหน้าในการปะทะก่อน
ค่ะ
นะฮะผู้โดยสารที่นั่งอยู่หลังคานหน้าเนี่ยก็สามารถจะ save ได้มากขึ้น
อืมก็ถือเป็นจุดหนึ่งที่ให้ความสำคัญ
นะครับ ถือเป็นจุดหนึ่งที่ให้ความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารในห้องโดยสารได้ดีมาก
ค่ะ อย่างที่ดรบอกว่าคุณภาพของรถเนี่ยมาก่อนนะคะ
ครับใช่ครับ
ส่วนเรื่องราคาก็ตามมาทีหลัง
ใช่ครับสำหรับราคานี่เราเปิดตัวที่ 300,000 กว่าๆเท่านั้นเอง
สำหรับตัวนี้นะคะ
ใช่ใช่ครับ
มีให้เลือกทั้ง 1.1 แล้วก็ 1.3
ครับโดยเฉพาะรุ่น 1.3 เนี่ยเราติดตั้งแก๊ส LPG 2 ถัง
ค่ะ
2 ด้านจะสามารถวิ่งได้ไกลถึง 1,100 กิโลเมตร
สองถังเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ
เติมค้รั้งเดียวเรียกว่าสามารถใช้ได้
วิ่งได้ไกลเลยอ่ะ
ลืมเลย ใช่ครับ
เหมาะสำหรับการบรรทุกจริง
อันนี้เป็นจุดเด่นพิเศษของรถ Jin Bei ของเราตรงนี้
ค่ะ
นะครับ
มาถามนิดนึงว่าสำหรับคนที่สนใจไปหาซื้อได้ที่ไหนบ้าง
ตอนนี้เรามีโชว์รูมเนี่ย ที่กำลังขยายเนี่ย ประมาณ30กว่าโชว์รูม
ค่ะ
นะฮะซึ่งเป็น ที่ dealer เราเข้ามาตอนนี้ติดต่อแล้ว เราจะเริ่มมีวางจำหน่าย ทั้ง30กว่าโชว์รูมคาดว่าน่าจะเป็นเดือนเมษายนนะครับ
เมษายนนี้
ใช่แต่ตอนนี้ถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อที่โชว์รูมเสรีไทยนี่ได้
ก็มาที่เสรีไทยได้สำหรับลูกค้าที่จองไปในงาน
นะครับ
Motor Expo เขาจะได้รับรถประมาณเมื่อไหร่อะ
ก็ ที่เราแจ้งลูกค้าไปน่าจะเริ่มตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นไป นะฮะ
ค่ะ
ก็จะรถกระบะจะเข้ามาก่อน นะฮะแล้วก็จะเป็นรุ่นมินิ SUV นี่น่าจะมาเดือนมิถุนายน นะครับ
ก็สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่สนใจรถ แบรนด์น้องใหม่แบบจิงเปยอย่างนี้นะคะก็แวะมาได้ค่ะที่โชว์รูมของเสรีไทยแล้วก็รวมทั้งอีก30กว่าโชว์รูมที่กำลังจะเปิดตัวด้วยนะคะ
ใช่ใช่ครับ
ก็ขอบคุณดร.ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ